สวัสดีครับ วันนี้ผมนายสิริ์ปุณณ์ ธงแก้ว เลขที่ สิบเจ็ด ชั้น คธ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะมานำเสนอเรื่อง องค์ประกอบในการออกแบบงานกราฟิกและสื่อครับ ความหมายและความเป็นมาของงานคอมพิวเตอร์กราฟิก มีองค์ประกอบอยู่สองส่วนคือ หนึ่ง อักษรและตัวพิมพ์ ตัวอักษรจะทำหน้าที่เป็นส่วนแจกแจงรายละเอียดของข้อมูล สาระที่ต้องการนำเสนอด้วยรูปแบบและการจัดวางตำแหน่งอย่างสวยงาม ตลอดจนการกำหนดรูปแบบของอักษรที่จะนำมาใช้ต้องมีลักษณะเด่น อ่านง่ายสวยงาม ลักษณะที่แตกต่างของตัวอักษรจึงต้องกำหนดตามสภาวะการนำไปใช้ในโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่เป็นหัวข้อหรือชื่อสินค้า จะต้องเน้นความโดดเด่นของรูปแบบมากที่สุด สอง ส่วนที่เป็นข้อความเนื้อหาที่แสดงรายละเอียดต่างๆ นิยมใช้ตัวอักษรที่มีรูปแบบเรียบง่าย สะดวกในการอ่านมากที่สุด สอง และภาพส่วนประกอบตกแต่งภาพ ภาพและส่วนประกอบตกแต่งภาพที่ต้องการเน้นให้เกิดคุณค่าทางความงาม ซึ่งจะทำหน้าที่ในการถ่ายทอดจินตนาการออกมาเป็นรูปแบบ และนำเสนอแนวคิดให้เป็นรูปธรรมธรรมดา ตามความคิดของตน เพื่อต้องการให้เกิดประสิทธิภาพในการสื่อสารมากที่สุด งานออกแบบที่ดีควรนำภาพมาใช้ให้เหมาะสมกับโอกาสและหน้าที่อย่างกลมกลืน คือ หนึ่ง เมื่อต้องการดึงดูดความสนใจ สอง เมื่อต้องการใช้องค์ประกอบในการอธิบายการเรียนรู้ สาม ต้องการคำอธิบายความคิดรวบยอด สี่ ต้องการอ้างอิงสิ่งที่ปรากฏขึ้นจริง ห้า ต้องการใช้ประกอบข้อมูลทางสถิติ คุณค่าและความสำคัญของการออกแบบงานกราฟิกและสื่อ งานกราฟิกที่ดีจะต้องทำให้เห็นถึงความคิดในการออกแบบเป็นเลิศ มีคุณค่าและความสำคัญในของตัวเองมาได้ ดังนี้ หนึ่ง เป็นสื่อกลางในการสื่อสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจตรงกัน ถูกต้องและชัดเจน สอง สามารถทำหน้าที่เป็นสื่อเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ สาม ช่วยทำให้เกิดความสนใจ ประทับใจ และความน่าเชื่อถือแก่ผู้พบเห็น สี่ ช่วยให้เกิดการกระตุ้นทางความคิด และการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ห้า ช่วยช่วยสร้างสรรค์งานสัญลักษณ์ทางสังคม และพัฒนาระบบการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หก ช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ มีแนวคิดใหม่ๆอยู่เสมอ เจ็ด ช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าทางธุรกิจและพัฒนาประเทศ จบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ